สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซฟอีบอสโจ และ เอฟ ซี เสียนอนพร้อมกับ เอฟ ซี ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบล ก็จะมาพูดและมาเล่าข่าวเกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และใกล้ ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม หกแปด ก็ ก็จะครบสองปีพอดีที่น้อง ได้เดินทาง มาสมัครอยู่หลังห้านเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ที่ <coughs> บ้านน้องคู เพราะว่าวงสาวน้อย ได้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านน้องคู หมู่ที่สี่ ใกล้กับบ้านน้อง น้องก็ได้มาทำการ รับสมัคร กับบอสโจ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ถ้าถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมก็เป็นอันว่าน้องก็ได้ย่างก้าวเข้ามา อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา เป็นเวลาสองปีพอดี ก็โอเค ส.โรจน์อุบลก็ขอ <coughs> ยินดีกับน้อง ที่ได้ผลสำเร็จต่างๆนานาแต่ที่ สำหรับน่านับถือยกย่องน้ำใจ ของน้องมากก็คือ น้องมีใจนัก สู้ และมีความรับผิดชอบสูงขนาดอายุแค่ สิบแปด ปี คือรับผิดชอบ ในด้าน บนเวทีขนาดน้องป่วย น้องก็เป็นห่วง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มารอชม น้องขนาดน้องป่วยน้องก็ต้องไป ขึ้นเวที ไปพบปะ พ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี ของน้อง ถือว่าน้ำใจ และความรับผิดชอบของน้อง ถือว่ายอดเยี่ยมมาก สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งของเรา และ <coughs> ผลงานที่ผ่านมา ก็คือ ไปแสดงทำการแสดงอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณ วันก่อนนะครับ โอ้โห เอฟ ซี แถว เขตสุพรรณบุรีมาการต้อนรับ เป็นอย่างมาก ล้นหลาม เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขนาดลุงอ้วนชวนคุยก็ยังได้เดินทางมาพบปะ น้องและพบปะ เอฟ ซี ของน้องต่างๆนานา สำหรับลุงอ้วนชวนคุย และ เมื่อคืนที่ผ่านมาน้องก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ ตลาดเฉลิมกรุง ลาดกระบังกทมของเรา เอฟ ซี และพ่อพ่อแม่แม่ก็ให้ต้อนรับ อย่างคับคั่งอย่างหนาแน่นเหมือนเคย สำหรับ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับค่ำคืนนี้ <coughs> น้องก็จะได้มาทำการแสดงที่เทศบาลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี และพ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราและ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม